떠나볼까 when the weekend comes I can do whatever I want 바람 따라
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมากับการทำ reaction ของช่องเรากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาทำ react เนาะ comeback stage นะคะของพี่แทนะ ก็พี่แทได้ขึ้นรายการโปรโมทนะคะ เพลง Weekend เนาะในรายการ M Countdown นะคะ เราก็มาทำ react กันเลยดีกว่าเนาะซึ่งในคลิปที่แล้วนะคะเราได้ทำ react เนาะ MV กันไปนะคะ ในครั้งนี้เราก็จะมา react performance stage บ้างเนาะโอเค งั้นเรามาทำ react กันเลยดีกว่าเนาะ เรามาดูว่า stage จะเป็นยังไงนะทุกคน โอเค งั้นเริ่ม Weekend อุ๊ย มาถึงก็ควงปากกาเลยนะ น่ารักมากเลยอะ
Every morning 울린 삐삐삐삐 소리 귀에 윙윙윙
อุ๊ย น่ารักมาก
나를 재촉하던 오늘 없이 일어나 치즈케이크 한 입 유리컵
สีตาพี่แทคือแบบ <laughs> นานๆทีเลยนะพี่แทจะทำแนวเนี้ย
문득 시계 보니 벌써 시간은 12시. 그래도 아주
อุ๊ย costume ดีอ่ะ ชอบอ่ะ
그리곤 하품 한번 하고 기지개도 켜고 생각
ดูเข้ากับแบบ backup มากเลยเนาะ
창문 너머 계절의 시선이 닿은 그 순간 쏟아지는 햇살 내 맘을
น่ารักอ่ะ โอ้โห พี่แท
싱그러운 바람 타고서 떠나볼까 when the weekend comes I can do whatever I want 바람 따라 흩어진 cloud 더 자유롭게 we can go 가장 가까운 바다 혼자만의
น่ารัก
그냥 이끌리는 대로
เต้นเบาๆนะ คือแบบไม่ได้เต้นแบบเยอะอะไรเนาะ
떠나보는 drive 뚜벅 걸어도 좋아 뭐든 발길 닿는 대로 지금 떠나보려 해. 하루쯤 세상의 얘길 무시한 채
น่ารักจังเลย
하루를 조금 더 보려 해. 더는
พี่แทหน้าเด็กมากจริงๆนะ
Moving right left right 내 맘대로 가본 적도 없는 길 뭐가 있든지 I don't need a map when I roll the street 이어가보는 이유 for a little fun Guess
สีผมพี่แทคือ comeback ครั้งนี้นะคะ เรา love มากเลยสีผมพี่แทเนี่ย ดึงภาพปูโตด้วยนะ
창을 바라보다 뜨거운 햇살을 피해 벤치에
เต้าอ่ะ
느려지는 걸음 그림자의 속도를 따라
โอ้ย
발을 맞추고 길 달빛을 따라
คือแบบ
오고 싶은 걸
ดูกี่ครั้งก็เขินนะ
떠나볼까 when the weekend comes. I can do whatever I want. 바람 따라 흩어진 cloud 더 자유롭게 we can go. 아무 계획이 없어서 완벽한 plan 우연히 찾아낸 secret place 두
เฮ้ย Secret
번만 남은 내 작은 집
น่ารัก
골목길 끝에 돌아 만나게 될 기분 좋은 surprise 또 설 레임 두근
ทำไมเมนเราถึงแบบ น่ารักขนาดนี้เนี่ย
온종일 하루 종일 고소한
ปกติคือพี่แทจะเป็นลุคแบบ <laughs> ไม่ค่อยเห็นพี่แทลุคนี้เนาะ แต่ถ้าลุคนี้ก็คือน่ารักมากเลย
걸 더는 망설이긴 싫은 걸 그래도 돼 when the weekend comes. I can do whatever I want.
นี่ก็คือคนที่แบบอายุ 30 กว่าแล้วนะ ทุกคน
더 자유롭게 we can go.
หน้าเด็กแบบเด็กจริงๆอะ
가장 가까운 바다 혼자만의 영화관 그냥 이끌리는 대로 해도 괜찮으니까 훌쩍 떠나보는 drive 뚜벅 걸어도 좋아 뭐든 발길 닿는 대로 지금 떠나보려 해.
นี่ ending ending อุ๊ย แก ดีมาก <laughs> ending พี่แทคือแบบ น่ารักมาก โหยไม่ไหวนะ นี่ขนาดว่าเป็นเมนพี่แทมาแบบ10 กว่าปีนะ ยังแพ้เลยอะ โอเคค่ะ เราก็ได้ react เนาะ performance stage comeback นะคะ ของพี่แทจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะ คือน่ารักมาก คือพี่แทดูแบบเด็กมากทุกคน คือแบบผ่านมา 10 กว่าปีนะคะ พี่แทก็คือเหมือนตอนเดบิวต์เลยนะ <laughs> หน้าแบบเด็กลงเรื่อยๆเลยนะจริงๆ costume MV แบบฉากอะไรมันดูแบบดูหวานดูแบบ คาวาอี้มากเลยทุกคน นานๆทีพี่แทจะทำแนวนี้นะคะ ปกติก็คือมาร้องเพลงแบบสวยๆนะ ให้เราฟังนะ แต่ครั้งนี้ก็คือมีเต้นด้วยนะ มีแรปด้วยนะ จริงๆ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงนะคนเนี้ย kimtaeyeon อะ <laughs> รักมากค่ะ คนนี้ main number one โอเค ครั้งหน้าเนาะ เราจะกลับมากับการทำ React นะคะ เพลงไหนวงอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ในครั้งนี้นะคะเราก็ขอลากันไปก่อนเนาะ เราก็ฝากเพลง Weekend ของพี่แทด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปฟังนะ แนะนำเลยนะคะ ให้ไปฟังเนาะ เป็นเพลงที่ดีมากๆเลยนะ โอเค เราลากันไปก่อนดีกว่าเนาะ บ๊ายบาย